พอมันเงียนพอ นะ
BATMAN
แมนครับผม
แบทแมน
มันเงียนพอพอเด้อเอาตาหลาดตาเล่เหี่ยมันเงียนอยู่ตรงบนหัว
BATMAN
ครับผมกันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นละ
เอ๊ะวันนี้มันยิ้มอารมณ์ดีบ่
ขี้แล้วมันม่วนต้อง
ผมครับผม
แบทแมน
<laughs>
ก็อยากมากเลยวันนี้ยิ้มหอหน้าหมา
เล่น มัดมือแล้วให้นะลูก
โอ้ยเออ
ลมดิ
ดีจะบ้านนะลูกล่ะ
เอาผ้า
ไอ้
มัดเลย
BATMAN ครับ
อาจี้จะเล่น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 
BATMAN ครับ
ไอ
เบิดมันคอจะแงกไปดิ
ยังแต่
เอามันอยู่บนหัวหลัน
เออ
พาปั่นโลพาอ้อมปั่นกัน พาอ้อมปั่น เออเอามาหน่อย
ใจดีนะลูกล่ะ
เอามาหน่อยเอามาหน่อย มาหน่อย
อมกันอมกันอมกัน
ถ้าอ้อมมาใส่ใส่ก็หลกมันจะนี่ก้ากระดานเป็นยังบ่
ตัวยาวมากเลยยาวเพียวกี
เอาเอากระดานเอาเห็นมาขี้แล้วมาขี้แล้วค่ะ
เอาห้องต้องหลุมลูกเอากระดาษห้อง
ห่อห่อปื้นผ้าอ้อมกับลูก
เปิดมาออม
มันจะ อ่าปั่นก็ลูกปั่นก่อน
เออเดี๋ยวนี้นี่ยิ้มม
บอกบอกมาแขนนะบอก
อันนี้เหรอโอ้ยโอ้ยดีให้เอ้ย
า เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยถาม
เอ้ยจามจามจาม
หน้าหมา
แป๊บเดียว
เดี๋ยวห่อปื้นผ้า
เต็มกันเถอะ
วันนี้น่ะ
นั่นวันนี้เล่นดีให้
อันน่ะเออโอ้ใจดีละบ่ล่ะอีบ่ใจดีแหละเออลูก
เออนี่อารมณ์ดี
จับผมจับจันนั่นน่ะ
ครับผ ม
ไอ้ ไอ้น่ะปลาถ่ายหูคือไอ้นะ
แม่บิดหมุนครับ หมุนครับ
หมุนยังพัดลมเลยเหรอ
หมุนครับหมุนครับ
ยิ้มละยิ้มละ
มันอยู่บนหัวลานตาลานจะเล็กขึ้นบนมันอ่ะ
นั่นเหรอ ไอ
ไอ้แบท้แมน
ครับผมกะโลก
ไอ
แบทแมนค่ะ
ไอ้เจ๊กก็แบทแมนไอ้เจ๊กแบทแมน
้ ใจดีเลยลูกหล่ะเออ
ยิ้มละยิ้มละ
เล่นกะ
อะไรเงี้ยมาโอ้
ลมดี
อารมณ์ดีแต่วันนี้
อารมณ์ดีวันนี้อะไรบอก
เอ๊ะเดี๋ยวกัน
น้อง
เออเออ
ไอจะฉี่
เออ
เออให้ได้ได้ได้ลูกลูกลูก
เออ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 ชมได้นี่ชมได้เนี่ย
อะตื้อ ดื้อนะ อันนี้
ตั้งแต่
มันน้อยนี่
ครับผมไหม
เอ
เอ
เ
อ
อ
ออ
เอ๊ะอีว่ะ เอ๊ะ
เออได้อีปอจะมาแล้วเนาะ
เออนั่น
อีปอออกมาแล้วก้า
BATMAN ครับ
อะเจอะเจอะเจ
BATMAN ครับ
อืมปอไอออกมาแล้วก้า
แป้งใส่แล้วก็
แต่
แป้งลุยลุยแล้วก็กระดาษ
ไม่เป็น
แป้งเหรอ
เอ้ย
นั่ง
ไว้ให้ปอบอมดมเด้อ
น้องมันแล้วแหละ น้องมันแล้วแหละน้องขี้แล้วมันละอี
ยิ้มใส่เนาะ
อืม
อืม
อารมณ์ดีเนาะ
เออ
แอะ แย่
โอ้
ว้าบะชอบะตู้
ได้สอง ได้สองเดือนมาอีอ้วนเลยเนี่ยเนี่ย
เออ
แม่เอาวางให้
ใครเอาอย่างแหมกระบอกเด้อ
ใส่หัว
<laughs>
น้ำป้ายชื่อเนอ
เนาะ
คนสวย
จะบิดจะโมหันนี้แหละลูกล่ะ
เอาหมวกมาใส่ไป
มีเอาไปหนองหมดละ
อุ้ย หูตด
สี่จาม สี่จามปิ้วๆ
มันโดนแอร์ก็
เอาใส่หมวกแข็ง
กิ้ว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 นั่นฮะ
เจาะ
นั่น วันนี้อย่าลมณ์ดีเหรอ
นี่อารมณ์
ฮะ
นี่ดีแล้วมาให้อ่ะน้องมาให้ละ
ดีหรือเศษ
เอ
เอ๊ะ
อลูกลูก
เอ๊ะยัง ยังใครอยากกินทำกันนะขี้แล้วไปกิน
ขี้แล้วขี้เจ็ดนักอ่ะ
ทราบเลยเหรอ
เดี๋ยวหิวเหมาะขี้แล้วอ่ะ เอ
เออไม่ให้กะไม่ให้กะ
อ กินน้ำบ่ลูกบ่
กินแล้วกินหิวอันนั้นนั่น
อืมขี้นักขนาดอะ
เออ
สองแก่
อืม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้ำน้ำน้ำลายเอ่อผ้าตัวนี้ค่ะ
แต่เออนั่นนั่นนั่นเนาะ
มันมาง่ายบ่
อันนั้นอันอันอ่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนโอเค
ไหนล้าง เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หมวกน้อย
แต่
อุ้
เหรอหัวกันน้อง
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า เออเต็มมือมากับเดี๋ยวนี้วางก่อนดูด้วยกินนม
กินนมมาลูก
เอากินนมกันปะ
มาเลยวะ
กินนมป่ะ
อิ่มแล้วสำเร็จอ่ะ
อยู่แล้วนี่อยู่แล้วนี่ อยู่แล้วนี่
เออน้องหิวน้องหิวน้องหิว
แต่
ครับลูกอ่ะ
ครับกินนม